สวัสดีมิตรรักนักแต่งทุกท่านนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่วงนะคะเจ๊ฝ้ายแกะกล่อง โอ้โหมีหลายช่วงมากนะคะก็เหมือนเดิมลูกค้านะคะวันนี้เราจะมารีวิวแกะกล่องสินค้าใหม่กันนั่นเองนะคะซึ่งตัวที่เราจะมารีวิวให้ลูกค้าดูวันนี้นะคะก็คือไฟท้ายแต่งสำหรับ msx นั่นเอง ไฟท้ายแต่งสำหรับ msx ลูกค้านะคะวันนี้เราจะมาแกะกล่องรีวิวให้นะคะแล้วก็มีการทดลองนะคะต่อไฟให้ดูด้วยนะคะว่าจะสวยถูกใจลูกค้าแค่ไหนนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย อ่ะลูกค้าขานะคะตัวนี้ค่ะไฟท้ายแต่งนะคะสำหรับ msx ตัวเก่าตัวใหม่ใส่ได้นะคะลูกค้าตัวนี้นะคะลูกค้าแกะกล่องมาปุ๊บนะคะก็คือจะเจอรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้เลยตัวนี้มาพร้อมสายพร้อมปลั๊กตรงรุ่นค่ะนะคะลูกค้าจะสังเกตเห็นมาพร้อมสายพร้อมปลั๊กตรงรุ่นค่ะแล้วก็เป็นงานยกโคมไฟ แอล อี ดี มีไฟเลี้ยวในตัวนะคะถ้าลูกค้าใส่ตัวนี้คือลูกค้าไม่ต้องไฟใส่ไฟเลี้ยวแยกแล้วนะคะตัวนี้จะมีไฟเลี้ยวให้ในตัวรูปทรงก็คือจะสวยงามมากเป็นงานยกโคมนะคะถอดตัวนี้ออกใส่แทนของเดิมได้ทันทีแล้วก็ติดตั้งง่ายด้วยเพราะมีสายมีปลั๊กให้ตรงรุ่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองต่อไฟให้ดูนะคะลูกค้าว่าจะส่องสว่างถูกตาถูกใจลูกค้าไหมนะคะเพื่อช่วยในการตัดสินใจเนาะก่อนสั่งซื้อนั่นเอง อ่ะโอเคได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะลองยกดูกันนะคะเดี๋ยวเราจะลองยกดูกันตัวนี้คือเป็นการทดลองไฟนะคะลูกค้าอ่าน่าจะเห็นอยู่เป็นการทดลองไฟเลี้ยวให้ดูนะคะก็คือจะประมาณนี้เลย ไฟเลี้ยวนะคะไฟส่องสว่างค่ะเป็น แอล อี ดี ไฟเลี้ยวในตัวสวยมากๆลูกค้านะคะทั้งซ้ายทั้งขวาก็จะประมาณนี้เนาะนะคะก็คือลองให้ดูประมาณนี้เลย อ้าวไม่ติดละ อ่าประมาณนี้ประมาณนี้เนาะก็จะช่วยในการตัดสินใจของหลายๆคนได้นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะลูกค้าปกติราคาหน้าร้านนะคะขายอยู่ที่เอ่อชุดละห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะซึ่งทรงนี้เรียกว่าทรงsugaนั่นเองนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะก็สามารถไปสั่งซื้อได้นะคะที่เพจแม่ค้านะคะนั่นก็คือเพจ BOY BIKE SHOP นั่นเองอยากได้ราคาพิเศษไปที่นั่นนะคะผมนะอ่ะตามนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราขออนุญาตจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะนะคะสำหรับใครที่เข้ามาฝากกดติดตามกด subscribe เพจแม่ค้าไว้ด้วยนะนะคะ Boy Bike Shop ช็อปเล็กๆของคนรักรถค่ะนะคะกับตอนนะคะรีวิวแกะกล่องสินค้าใหม่นั่นเองเดี๋ยวรอบหน้าจะมารีวิวอะไรนะคะก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะบ๊ายบาย
Harder than a motherfucker. Motherfucker. She works harder than a motherfucker. She works harder than a motherfucker.